ใครนะที่กำลังลังเลระหว่างการเสริมคางด้วยซิลิโคนกับการเสริมคางด้วยการใช้ฟิลเลอร์ ต้องมาฟังคลิปนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะหมอจะบอกข้อดีของการ เสริมด้วยซิลิโคนก่อนนะ การเสริมด้วยด้วยซิลิโคนนะ ข้อดีคือ ทำแล้วทำเลยใช่ไหมครับ ไม่ต้องใส่ซ้ำบ่อยๆนะครับนะถ้าถ้าทำแล้วสวยนะเออถ้าทำแล้วสวยก็คือทำทีเดียวจบอยู่ได้ตลอดชีวิตนะ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วมันไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะเออบางครั้งเนี่ยทำไปแรกๆใช่ไหมมันก็สวยดี แต่พอไปสักพักหนึ่งมันเริ่มรัดใช่ไหมครับ มันก็จะเห็นขอบตรงข้างๆแบบนี้ แบบนี้แถวตรงนี้เนาะอ่า นะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะดูเป็นไม่ธรรมชาติเป็นเหมือนแบบ อยู่ดีๆก็ ก็มีคางยื่นออกมาเลยอย่างเงี้ย ข้อเสียของมันนะ ข้อแรกอ่ะ มันอาจจะเห็นขอบได้ ข้อสองอ่ะมันอาจจะดูดูแบบไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ข้อสามก็คือเจ็บนะครับ ต้องมีเวลาพักฟื้นนะ ข้อสี่อ่ะบางครั้งอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับแผลเปิดนะ เปิดข้างในปาก หรือเปิดข้างนอกปาก ถ้าเปิดข้างนอกปากก็อาจจะเห็นเห็นรอยได้ตรงเห็นรอยเปิดใช่ไหมล่ะ เออ แต่ถ้าเปิดข้างในปากมันก็จะไม่เห็นรอยนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเป็นข้อเสียของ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 การ เสริมโดยการใช้ซิลิโคนเนาะ ทีเนี้ย ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการใช้ซิลิโคนคืออะไร มันแก้ได้เฉพาะแถวๆตรงนี้ นะครับนะ แต่ว่าการที่จะมีช่วงช่วงคางที่สวยอ่ะ มันจะต้องแบบ มันจะต้อง ต่อเนื่องกันแล้วก็แบบเชื่อมต่อกันอะไรอย่างเงี้ยดูดูเข้ากันตั้งแต่แนวกรามจนมาถึงแนวคางนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ฟิลเลอร์สามารถทำได้นะครับเนาะเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะพูดเข้าเรื่องฟิลเลอร์เลยเนาะอันดับแรกอะนะเวลาคางมีปัญหานะมันก็จะมีหลายแบบนะบางคนคางตัด อย่างนี้เลย อ่ะอันดับแรกคางสั้นใช่ไหมล่ะเออคางสั้นแล้วก็มาต่อให้ยาวใช่ไหมเออแล้วบางคนทางคางมันตัด ก็แบบนี้ อย่างนี้เลยนะเออ คางมันตัดเราก็จะต้องมา ใส่ฟิลเลอร์เพื่อให้มันเป็น เป็นมนๆขึ้นแบบนี้ใช่ไหมล่ะเออบางคนคางตัดบางคนคางบุ๋มเราเอาออกก่อน คางบุ๋มเป็นยังไง คางเหมือนตูดอะ อย่างเงี้ย ก่อนนะ อืม เนี่ยอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ย วิธีแก้ก็แก้ตรงที่มันบุ๋มใช่ไหมล่ะแล้วก็ต่อความยาวออกมานะครับทีนี้ นอกจากคางนะส่วนมากก็จะมีอะไรมีมีคางสั้น ก็ต่อให้ยาวคางบุ๋มก็เติมส่วนที่มันบุ๋มแล้วก็ต่อให้ยาวนิดนึงนะครับคางตัดก็เพิ่มความยาวของมันสร้างความโค้งของมันลงมานะอันนี้คือสิ่งที่ฟิลเลอร์สามารถทำได้นะครับแล้วก็ข้อดีของฟิลเลอร์ก็คืออะไรคือว่าเวลาฉีดถ้าหมอฝีมือดีฉีดแล้วมันจะดูเป็นธรรมชาตินะครับนะ มันจะดูเป็นธรรมชาติและทีนี้ปัญหาคางมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้มันมีตรงนี้ด้วย นี่นะ ตรงนี้นะ เวลาแก่ขึ้น กระดูกเรามันจะกร่อนลงไปนะครับทำให้ บางคนเป็นอย่างนี้เห็นไหม ชืบโค้งๆใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นโค้งใช่ไหมล่ะแล้วก็นี้ก็โค้งอีกนิดนึงอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็เป็นคางมันจะเป็นคลื่น ชึกชึกอย่างเงี้ยเออทีเนี้ยถามว่าซิลิโคนเนี่ยปกติมันแก้ตรงนี้ได้ไหมถ้าถ้าขามันยาวไม่ถึงอ่ะมันก็แก้ตรงแถวตรงนี้ไม่ได้นะครับตรงนี้นะเออ แล้วตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้เกิดร่องน้ำหมากด้วยจากการที่กระดูกมันกร่อนลงไปเนาะ ตรงนี้เห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟิลเลอร์มันแก้ปัญหาปัญหาตรงนี้ได้นะครับทำให้กรอบใบหน้ามันเนื้อต่อเนื่องกันนะครับยาว smooth นะครับนะไม่ได้เป็นเหมือนตัว ดับเบิลยู แบบนี้นะครับอันนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของฟิลเลอร์ นะ นอกจากแก้ตรงนี้ได้แล้วนะครับ บางคนเนี่ยเวลาแก่นะแก่ขึ้น กรอบหน้าไม่ชัดเนื่องจากอะไรเนื่องจากหนังหน้าตรงนี้มันหย่อนลงมาแบบนี้ แบบนี้ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ ฟิลเลอร์มีข้อดีกว่าอะไรกว่าคืออะไรมันสามารถเติม แถวแถวแนวกรอบแถวๆตรงนี้นะครับทำให้กรอบหน้ามันชัดขึ้นมาได้นะครับซึ่งการใช้ซิลิโคนเนี่ยไม่สามารถ ที่จะทำได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยปัญหานะมันได้มีแค่คางตรงนี้แล้วก็กรอบหน้าตรงนี้นะมันมีปัญหามาถึงแนวกรามตรงนี้ด้วยนะครับนะ ฉีดฟิลเลอร์สามารถฉีดตรง หลังกระดูกกรามตรงนี้เพื่อที่จะขึง ขึงให้มันตึงขึ้นตัวอย่างนี้หย่อนๆใช่ไหมมันการฉีดตรงนี้มันก็ทำให้มันดู เห็นไหมมันตึงขึ้นนะครับการฉีดตรงนี้หลังกระดูกกรามก็คือแนวตรงนี้ แนวตรงนี้นะ มันไม่ได้ทำให้หน้าใหญ่ขึ้นนะคือถ้าฉีดตรงอย่างเงี้ยมันจะใหญ่ขึ้นแต่ว่าถ้ามาฉีดถอยข้างหลังอย่างเงี้ยจึ๊ก กรามจะไม่ได้ดูใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะช่วยขึงทำให้หน้าเราอะมัน มันทั้งช่วงล่างมันดูตึงขึ้น smooth ต่อเนื่องกันตั้งแต่คางนะ ตรงคางตรงร่องบุ๋มตรงนี้ นะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้เลยต่อเนื่องกันนะครับอันนี้คือข้อดีของฟิลเลอร์ที่ทำได้มากกว่าซิลิโคนนะ แต่ฟิลเลอร์ก็มีข้อเสีย คืออะไร มันต้องมาเติมเรื่อยๆนะครับ อยู่ได้อย่างมากนะ ปีครึ่งถึงสองปีนะครับ มันก็ต้องมาเติมขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าการเติมครั้งต่อๆไปอ่ะมันจะเติมน้อยกว่ากว่าครั้งแรกๆ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างเช่น มาเติมตรงคางเนี้ย เวลาที่เติมฟิลเลอร์ตรงคางใช่ไหม เนื้อไอ้ตรงหนังเราตรงเนี้ยมันจะมีการยืดออกมา ยืดออกมามากขึ้นเนื้อนะ เนื้อ เนื้อกับหนังมันยืดออกมาทำให้เวลาที่ฟิลเลอร์สลายออกไปหมดอ่ะ มันก็จะยัง ยังมีรูปร่างที่ดีกว่าตอนก่อนทำนะครับนะ อันนี้ก็ก็ก็เป็นข้อดีของของฟิลเลอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับคางสั้นคางตัด คางบุ๋มนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ปรึกษาในคลิปนี้ได้นะครับ ก็จะช่วยตอบในทุกในทุกคำถามเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็กด กดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้จะได้ถูกเผยแพร่ไปให้ประชาชน ที่มากขึ้นนะครับทำให้หลายๆคนนี้ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ